วันนี้เรามาเก็บมะเขียบด้วยจ้านี่ มะเขียบเต็มต้นเลยจ้า สุกแล้วจ้า นี่ มะเขียบจ้า เพิ่นแก่ละตาเพิ่นก็ใหญ่ด้วยจ้าสุกแล้ว เดี๋ยวหาเก็บก่อน นี่ก็ลืม อันเก็บอันไหนที่มันแก่ๆด้วยจ้ะ โอ้นข้างบน ข้างบนแก่แล้ว อืม อืมมึง หน่วยงามด้วยจ้ะ นี่จ้ะ อืม เก็บบอกแขบไปโบมนะจ้า นี่จ้ะ ไปสามลูกแล้วจ้ะ หาเก็บอีกก่อนโอ้ยข้างบน บนเก็บบ่ถึง จะไปเดินฟังนั่นจังหน่อย สุกเต็มเลย นี่เลย เก็บไปเอาไปบ่มนะจ๊ะ น้องนี่เบิ่งมันสุกในต้นนี่ อืม อืม บ่มไปกิน จ้ะ ลูกงามๆเด้อจ้ะมาเก็บบักเขียบอันนี้ เขียบสุกเต็มเลย จ้ะ อันนี้สุกในต้น <coughs> หาเบิ่งก่อน นู่นน่ะสุกในต้น เต็มเลย อืม จ้ะ บักเขียบหน่วยหลายเด้อจ้ะนี่ ข้างบนเก็บบ่ถึงเลยจ้ะ ข้างบน หลายหลายพี่น้องเอ้ยบักเขียบสุกหล่นเต็มเลยจ้ะ ช่วงนี้เป็นช่วงบักเขียบแล้วจ้ะนี่ เก็บไปบ่มไว้ ช่วงนี้ผลไม้บักเขียบ จ้ะ จ้ะ หลายหน่วยด้วยจ้ะนี่อันนี้สุกคาต้นจ้ะสุกคาต้นก็ บางอันก็มีมีหนอนด้วยจ้า ฝากกดติดตามเลยเด้อจ้าสาวโยจ้า จ้า